เจริญพรญาติโยม โยมมาเยอะทุกเช้านะ มีแต่คนแถวที่แถวอีสานบ้านเรานี่แหละใช่ไหม คนที่ภาคกลางมีไหม คนที่อยู่ไกลมีไหมเนี่ยอยู่ที่ไหนโยม ชลบุรี โอ้ชลบุรีนี่ไกลกรุงเทพบอก บึงกาฬ สมุทรปราการโอ้ชลบุรีสมุทรปราการนี่ก็ภาคกลางเนาะภาคกลาง ที่ไหน อะไรนะ ฉะเชิงเทรา คนไทยคนลาวคนอีสาน มันรวมกันประเทศลาวก็มานะ เวียงจันทน์ สวรรค์นาเขตจำปาสักนี่มาเยอะเหมือนกัน อยู่ที่ไหนโยม ราชบุรีโอ้ราชบุรีก็ไกลราชบุรีกาญจนบุรี มาทำบุญแล้วมานี่คงน่าจะบุญกฐินคงไม่ได้มาเนาะใช่ไหมมันใกล้แล้ว ใช่ไหม บุญกฐินวันที่25บุญกฐินประจำปีที่นี่25พฤศจิกาที่จะมาถึงนี้ ถ้ามีโอกาสค่อยมาร่วมบุญกันถ้ามีโอกาส บุญต่อยอดใช่ไหม ต่อยอดทอดถวายต่อยอดไว้ก่อนเลย ต่อยอดไว้ก่อนเลยก็ดีเหมือนกันเนาะ ได้มาร่วมบุญกัน บุญกฐินวันที่ทอดถวายไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเนาะ ต่อยอดไว้เลยทำบุญก่อนเลย วันที่ถวายนี่คนหน้าคนน่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะอยู่ ญาติโยม ก็จะเยอะคนรถนี่ก็จะเยอะ สงสัยบริเวณวัดนี้จะเป็นโรงทานหมดเลยเพราะว่าเห็น หมู่เขาแจ้งคณะโรงทานหลาย จะเตรียมสถานที่ให้ หมู่คณะโรงทานเตรียมเต็นท์เตรียมโต๊ะเก้าอี้เห็นผู้ใหญ่ บ้านกำนันหรืออบต. หมู่คณะ ท้องถิ่นเห็นเขาเตรียมกันอย่างเขาหลังจากเสร็จหลังจากวันที่16และ11นี่ก็ จะได้เตรียมงานกันนะ เตรียมงานต้อนรับญาติโยมที่น่าจะ มาหลาย มาทุกที่ เช้านี้เราก็ดีแล้วที่มาร่วมบุญกันได้เจอหน้ากันนะคนที่ไม่เคยมาคนที่เคยมามีไหมมีไหมทีนี้หรือคนที่มาใหม่ คนที่เคยมาก็มีบอก คนที่ส่วนมากจะเป็นคนที่มาใหม่ไหม ไปดูวัดป่าอรุณธรรมวัดเราก็กำลังเริ่มการก่อสร้างยังไม่นานหลายปี เห็นแต่หลวงพ่อชุมพรอยู่ในอะไรนะอยู่ในโทรศัพท์ <laughs> อยู่ในโทรศัพท์ไปดูตัวจริง <laughs> อยู่ตัวจริง ก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่แบบอันนี้วัดป่าอยู่แบบ สมถะเรียบง่ายอันนี้กำลังก่อสร้างหลายๆอย่างอยู่ เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันได้พูดกันถ้ามีโอกาสคงจะได้นั่งต่อหน้าได้คุยกันใกล้ๆแล้วก็ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆมาบอกก่อนช่วงนี้กำลังปรับปรุงหยุดรับปรับปรุงหยุดรับญาติโยมก็มาจังหันตอนเช้ามาถวายสังฆทานได้ แต่ว่า นั่งพูดคุยเรื่องราวต่างๆนี้พระอาจารย์ยังไม่รับเพราะว่าหยุดปรับปรุง หลายๆอย่าง พัฒนาเตรียมต้อนรับในงานกฐินที่จะมานี้ เช้านี้ก็ถวายทานเลยเนาะถวายทานแล้วก็รับ พรแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกัน ยังไม่มีของแจกเลย <laughs> ยังไม่มีของให้เลย วันที่25บุญกฐินจึงจะมีของดีแจกญาติโยมทุกคนเลยที่มา ได้ทุกคนเลยเตรียมไว้เยอะอยู่ ช่วงนี้ยังไม่เปิดกุออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งวันบุญกฐิน ก็จะมีหน่วยงานต่างๆมาร่วมกันหลายหลายจุดหลายที่อยู่ เนี่ยอันนี้ถวายสังฆทานก็เดินเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็จะเวียนออกไปฝั่งนั้นจะได้ไม่เดินสวนทางกัน ถวายแล้วก็ยกมือไหว้ก็พอแล้วนั่งรอรับพร มาตามนี้เลยเนาะตามนี้เลย
ครับต่อแถวด้านนี้นะครับ แถวเดียวนะครับ ไม่ลุมเข้ามานะครับใจเย็นๆนะครับ ถวายท่านเสร็จยกมือไหว้พอนะครับ ไม่ต้องกราบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกราบท่านทีเดียวนะครับ
ลุกก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่แบบ
ใจเย็นนะครับใจเย็นๆนะครับ
นี่แหละครับการถวายสังฆทานก็ ยื่นแล้วก็ทุกคนก็ออกไปถ้าใครมี นะครับ สำเนาใบที่ดินหรือว่าซอง ปัจจัยครับที่เขียนขอหลวงพ่อครับแล้วก็ยื่นให้หลวงพ่อแล้วก็ ออกไปเลยนะครับแล้วก็ออกไป ไม่เหมือนตอนที่เราขอคิวนะครับถ้าขอคิวเข้ากราบหลวงพ่อท่านก็จะได้นั่งคุยด้วยนานๆอันนี้ ต้องทำเวลาแบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชม เราก็ ยื่น สำเนา ใบที่ดินแล้วก็ ซองที่เราเขียนครับ ที่เราเขียน สิ่งที่เราต้องการที่อยากจะสำเร็จนะครับ ลงไปในซองปัจจัยครับแล้วก็ถวายหลวงพ่อแล้วก็เดินออกไปทางด้านนู้นเลยนะครับ หลวงพ่อก็ทักทายบ้างครับ บรรยากาศถวายสังฆทานในวันนี้ครับ
วางเลยครับ วางเลยครับวางท่านวางท่าเลยครับเป็นท่าสวด
โอ้เยอะเลย พร้อมกันเลย จะได้ทีเดียว
วางเลยครับวางเลย
อย่าหลงกันหรอกใครของมัน ของใครของมัน
เอาวัตถุมงคลมาให้หลวงพ่อ เป่าให้นะครับ
จะให้หนม จะให้หนม
นี่ เนี่ย ไปจุดไฟอยู่ตำหนักปู่ใหญ่ เด็กคนนี้นะ
จะให้หนมเลย
เอาน้ำผึ้งมาถวาย โอ้ดีใจ สุขใจใหญ่เลย น้องคนนี้แหละนะครับ ที่ไปจุดธูปกำใหญ่ๆอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่ครับ ที่ไฟ วันนั้นอะไฟลุก <laughs> ครับคนนี้แหละ ก็ตามหาแม่อยู่ <laughs> อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่ครับ จุดธูปเป็นกำอย่างนี้แล้วนะไฟลุก